เชอแตมเรามาขนาดนี้เราจะไม่หลงทางใช่ไหมเชอแตมพี่ว่าเราหลงทาง
แถวนี้เคยมีฉลาม เคยมีฉลาม
จับได้แล้ว จับได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวป้าเป้ช่วยด้วยถ้าใครโผล่มาคว้างหัวแตกเลยอ่ะหัวแตกเลย นี่ไงหัวโผล่มาแล้วเห็นไหม แต้มก็ดำผุดดำว่าย
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะไรแก้วอ่ะคิดถึงเชอแตมมาก ก็เลยมาบ้านเชอแตม
ใช่ค่ะ
และตอนนี้ไรแก้วก็จะพาทุกคนทัวร์หมู่บ้านด้วยอะไร
กล้องค่ะ
ไม่ใช่ด้วยอันเนี้ย
เซกเว
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำกันด้วย แต่ตอนนี้เราจะไปทัวร์หมู่บ้านกันก่อน พี่ว่าเราควรไปทางโน้น
อย่านะ
ไม่ไปไกลหรอก
มันเป็นหัวช้าง เราไปไม่ได้กับอันนี้
หัวช้างคืออะไร
ไม่ใช่หัวหมา หัว
หัวหมา <laughs> หัวหมา
หัวม้า
ไม่เราก็ไปไม่ต้องสุดก็ได้ไง แล้วเดี๋ยวเราก็วนไปวนมาแค่นั้นจบ
ก็จริง
เชอแตมตอบคำถามอย่างหนึ่งบ้านในหมู่บ้านเชอแตมมีกี่หลัง
จะไปรู้ได้ยังไง
เอาไปแค่ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย คือสิ่งที่เราแก้ชอบที่สุดก็คือการขึ้นเนิน
มีรถไหม โอเคไม่มี
ไม่มีรถไป
อันนี้คือโรดนะคะ เอ้ย อะไรนะภาษาไทย
ถนน
อันนี้คือ
ถนน
ถนนค่ะ
<laughs>
อันนี้คือรั้วนะคะ อันนี้คือต้นไม้อันนี้คือสายไฟค่ะ อันนี้คือเนินค่ะ
โอเคแต่เนินอันนี้มันอะไรก็ว่ามันสูงอ่ะ
อุ้ยชมพู่
ฮะ เชอแตมอยากกินชมพู่
ไม่ พี่เห็นชมพู่
เชอแตมเรามาขนาดนี้เราจะไม่หลงทางใช่ไหม
เชตามคิดว่ายังจำได้นะพี่
แล้วถ้าเชอแตมจำไม่ได้อ่ะ
Okay.
ก็แค่คิดว่าเราจำได้
แต่ถ้าเกิดข้อสงสัยนะคะว่า ทำไม ป๊าป๊าติ๊กไม่มาป๊าป๊าติ๊กไปใช้ล้อเดียว ไปทัวร์เอ้ยกำลังแบบไปส่องดูว่าตรงไหนเหมาะกับการซื้อบ้านป๊าป๊าบอกว่าอยากจะซื้อบ้านในหมู่บ้านเชอแตม ก็ดีใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าเฟสนี้นะคะฉันจำเห็นบ้านหนึ่งแบบ พีช
พีชเห็นพีช
มันบ้านหนึ่งที่ฉันจำคิดว่าเหมาะกับพี่ร้อยแก้วมาก
เหมาะเพราะว่า
มันมีงูค่ะ
จริงเหรอ คือบ้านเขาเลี้ยงงูหรือว่างูเข้าไปในนั้น
งูเข้าไปในนั้นแล้วไม่มีใครเลี้ยงอยู่ด้วย
เชอแตมพี่ว่าเราหลงทางพี่จำทางไม่ได้ แน่ใจนะว่าจำทางได้
นี่ไงพี่ นะป้าเราไหนนั่นน่ะ
โอเคงั้นเราไปทางนี้กันอ๋อแล้วกลับมาทางเดิมแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปฝั่งไหน ฮะ
ไปฝั่งนี้เลี้ยว ไปตรงเลยตรงเลยตรงแบบไม่ต้องไปทำอะไร
ตรงแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลย
เพราะว่า
Okay.
จะ
จะจำจะ
ไปโชว์
โชว์
บ้านโดเรมอน
ฮะ อะไรคือบ้านโดราเอมอน
สีเหมือนโดเรมอน
สีเหมือนโดราเอมอนแล้วสีเช็ดอะไรไม่เหมือนโดราเอมอนเหรอ
ไม่เหมือนมันมีสีฟ้า
บ้านโดราเอมอนไม่มีสีฟ้า
ไม่ใช่ไม่ถึงบ้านเหมือนกับมันตัวโดเรมอนอะเพราะว่ามันเป็นสีเหมือนโดเรมอน
อ๋อ นึกว่าบ้านคล้ายๆโดราเอมอน
อันนี้คือบ้านเจแตนและอันนี้คือพ่อกับแม่เอ้ยไม่ใช่แม่กับแม่นะคะ
แม่กับแม่ก็คือแม่เชตันกับแม่พี่แม่ มาเป้
อย่าเพิ่งได้ไหมคะเพราะว่า
อย่าเพิ่งแม่ฉันจะพาไปดูบ้านโดราเอมอน สี่แยก หยุดรถดูไฟแดงไม่มี หมาเชตันเข่าอะไรพี่อยากรู้
เขาเรานี่แหละ อันนี้คือบ้านคุณตานะคะ
บ้านคุณตาบ้านคุณตาเลี้ยงนก
มีนกเยอะ เลี้ยงนกแล้วก็เลี้ยงปลาเคยมีฉลาม
เลี้ยง Baby Shark จืดจืดจืด Baby Shark
โอเคแล้ว
หมาชื่อว่า
ก็เลี้ยง แพนเค้ก
แพนเค้กอร่อยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เฮ้ยแต่บ้านนี้พี่อยากได้บ้านสีเนี้ยมันออกมินิมอลแล้วไหนบ้านโดราเอมอนเธอแตม
นี่ไงจะถึงแล้วต้องเดินตรง
จะถึงบ้านโดราเอมอนแล้ว ไหน
รอสิคะ
รอสิคะ
นี่ไงเห็นไหมเห็นบ้านฟ้าแล้วล่ะ
ไม่เห็นนะ ไหนอะ
นั่นไง
อ่ะไปดูก่อนพี่ยังไม่เห็นเลย
คือจำไม่รู้นะว่าพี่จะคิดเหมือนจะจำไหมเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นบ้านโดราเอมอน
คิดว่ามันเป็นบ้านโดราเอมอนแต่ไม่รู้ว่าพี่จะคิดเหมือนเชอแตมปะ
ใช่ใช่
แต่เนินสูงสูง เฮ้ยจริงๆพี่กลัวนะพี่กลัวมันจะหน้าทิ่มตอนขึ้นเนิน
เชอตามเคยเลือกกำดาวไหลตรงนี้เลย
ตรงนี้ทำไมถึงเลือกกำดาวไหลเพราะมันร้อน
ร้อนและฉันก็กำลังเล่นโรลเลอร์สเกตและฉันก็เล่นไม่เป็นและฉันมันก็ร้อนฉันก็เหนื่อยฉันก็เดินอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
และอยู่ดีๆฉันก็ล้มตรงนั้นและเลือดก็ดาวก็ไหลแล้วตอนนั้นฉันก็อยู่กับเพื่อนเชอแตมและเพื่อนเชอแตมก็มีน้ำที่มันแบบ
น้ำเย็น
ไม่ใช่ค่ะน้ำเย็นแล้วก็
แล้วก็
ขวดของน้ำมันก็จะเป็นแบบพอเปิดฝาออกมาแล้วมันจะเป็นถ้วยได้ แบบนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็เทน้ำเย็นมาเทใส่หน้าเฉย
มันก็ช่วยให้เย็นขึ้นหรือเปล่านี่ไงบ้านโดราเอมอนใช่ปะ
ใช่ ใช่
มันก็คล้ายๆอ่ะ แต่ถ้ามีหน้าโดราเอมอนไหนก็ใช่เลยนี่ตอนนี้คุณกำลังจะพาดิฉันไปไหนต่อ
กลับค่ะ
จะกลับแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะว้าไปกันตอนที่เราเล่นน้ำกันเลยดีกว่าค่ะไป และตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่นน้ำแล้วซึ่งป๊าป๊ากำลังดูหนังอยู่
พี่เอาม่วงแล้ว
ไปตาม
ป้าดู
ถึง
มันเลย
จับได้แล้ว จับได้แล้ว จับได้แล้ว
มันลื่น
โอ้โหจะจมน้ำกันก็เพราะไอ้นี่อย่างนี้แหละ อ้าว แต่แก้วยืนดีๆระวังมันลื่นแล้วหัวไปฟาดขอบนี่
ฟ้าฟังนะมันลื่นจริง
เดี๋ยวสระเขาบุบ เดี๋ยวอ้าวก็ต้องระวังสิเด็กบอกว่าน้ำมันยังไม่พอดีมันน้อยไปครับเรามีวิธี2อย่างหนึ่งคือเติมน้ำครับอย่างที่2คือเอาอ้อกับพี่เป้ลงไปน้ำจะสูงขึ้นครับ
เติมให้เติม
จะทำไหมลูกโป่งน้ำป้าทำให้
อ้าวแล้วทำไมไปแย่งของฝากอะไร
เป้
แม่ว่า
ไม่ปอกมาให้เด็กกินอ่ะวางตรงเนี้ยให้เด็ก
อ๋อนี่คือที่วางเหรอเพิ่งรู้นึกว่าเป็นขอบแบบ
เดี๋ยวทำลูกโป่งน้ำให้เด็กก่อน
เอาแล้วนู่น
อย่าโยนนะ
ป้าเบลไหวไหม
ไหวไหวเดี๋ยวมันรอให้มันเต่งๆก่อน
แม่ปูเป้เขาทำลูกโป่งน้ำให้แล้วนะคะ
แม่พวกหนูจะปาใส่เชือกแตม
พอแล้วพอแล้วละ พี่จะทำอะไรอ่ะ
โอ้ลูกโตมาก
พี่จะทำอะไร
หมุนหมุนหมุน
ลูกโตมากเสร็จแน่สแตม
อย่าปั๊บเนี่ยปั๊บเปียกปั๊บ
ไม่ใช่แม่มัดให้หน่อย
มันมัดไม่ได้เลยแก้น
มันมัดได้แม่ก็แม่อย่าเพิ่งไปตรงนั้น
อย่าเขาให้ปลา
ได้แล้วแก้วอย่าโซน
อย่า จะดำน้ำแข่งกันแม่จะดำน้ำไม่ได้
หนึ่ง
ไม่แข่ง
หนึ่ง สอง
กว่าจะลงไปก็ขึ้นมาแล้วแหละ แหม
เอาใหม่
ทำไมไม่ลงพร้อมกันล่ะครับ challenge นี่คือถ้าใครโผล่หัวมาปาขว้างหัวแตกเลยนะ
ใครดำน้ำใครโผล่หัวออกมาโดนปลา
มาสิป้าหนูไม่โดนหรอก
จะโดนจะโดน
แม่
มา
จะโดนปั๊บ
ไม่แตกด้วยนะแล้วมันเจ็บ
อ้าวก็เธอบอกว่าอะไร เดี๋ยวป้าเป้ช่วยด้วยถ้าใครโผล่มาขว้างหัวแตกเลย
นี่นี่เตรียมตัวร้อยแก้ว
แล้วใครจ่าย
หนึ่งสองสาม
โผล่หัวมาแล้วปาหัวแตกเลย นี่ไงหัวโผล่มาแล้วเห็นไหม
โอ้ยโดนหัว
มันยังไม่ขึ้นมา แล้วแก้วแต่มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ยังไม่ได้พูดเลยแล้วลงน้ำแล้วถ่ายรูปได้เป็นอย่างนี้
ป้าจะโยนขึ้นไปบนหลังคาแล้วให้มันย้อยลงมาหล่นใส่แล้วแก้ว
มันจะแตกอยู่บนหลังคา
เราต้องโยนเป็นทีนี้ แน่อ้าว มา
ไปแล้วไปละ
เห็นไหม เดี๋ยวป้าโยนหมงไปไหมหนึ่งสอง
เอามาขออีกลูกขออีกลูก
ใส่ลูกนะเอาหมงนะ
อ่ะฮะ
หนึ่งสอง เธอแต้ม อันนั้นมุดดิ
เร็วเร็วหนูอยากบอกให้มันแตก
หมูไม่แตกหรอก
มันแตกได้เชื่อหนูเชื่อหวยเรือ
มา
และถ้าใครชอบเพื่อนในแก้วพามาเล่นกับเชฟแตมแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะอย่าลืม กด รัก
ระหว่างที่ร้อยแก้วกำลังปิดคลิปเธอแต้มก็ดำผุดดำว่าย เอ้า
ไปกันแล้ว